นะคะคุณผู้ชมเนื่องจากมีผู้สมัครติดต่อสอบถามเข้ามาจำนวนมากค่ะ แต่ว่าด้วยเวลาการรับสมัครของเวทีที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ ดังนั้นทางกองประกวด Miss Thailand World 2023 ก็เลยเปิดโอกาสเพิ่มช่องทางการรับสมัครทางออนไลน์อีกหนึ่งช่องทางค่ะ โดยสามารถสมัครได้ที่ QR Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอขณะนี้นะคะ สมัครได้จนถึงวันพรุ่งนี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางแฟนเพจ Miss Thailand World ค่ะ
จบแล้วติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงและละครรักในรอยลวงกันต่อนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะ ปริภูโตมุทุโหติ อ่อนแอเกินไปมักถูกดูหมิ่น
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับ พาไปดูภาพพยาธิตัวกลม ชื่อว่า Ophidascaris robertsi ครับ ที่คณะแพทย์ออสเตรเลียตรวจพบ และผ่าตัดออกมาจากสมองของคนไข้หญิงรายหนึ่ง อายุ 64 ปี ในสภาพที่พยาธิยังมีตัวเป็นๆอยู่เลยนะครับ ความยาวถึง 8 เซนติเมตรครับ
ซึ่งปกติแล้วนะคะพยาธิชนิดนี้ค่ะจะพบในจิงโจ้และงูหลามคาเพชร เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นครั้งแรกในโลกที่พบพยาธิชนิดนี้ในมนุษย์ ลากันไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ